สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1140 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆกลับมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูไว้ชอบดูไว้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 ครับพี่ๆครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยครับพี่ๆ 0962594093 เบอร์นี้เบอร์เดียวทั้งโทรทั้ง add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ๆครับและพี่ๆสแกนที่ QR Code นี้นะพี่เนาะ add ไลน์กับทางร้านง่ายๆก็สแกน QR Code นี้ก็ได้ครับพี่ๆครับหรือและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆแล้ววันนี้พระประมาณนี้ครับพี่ๆครับ37รายการครับพี่ๆครับ กำลังพอดีพอดีครับพี่ๆ37รายการกำลังพอดีพอดีแบบนี้ราคาวันนี้แบ่งปันก็หลักร้อยครับพี่ๆครับมีหลากหลายราคาพี่ๆแต่ว่าส่วนเป็นหลักร้อยหมดเลยครับพี่ๆครับไม่มีหลักพันนะครับพี่ๆวันนี้หลักร้อยล้วนๆนะครับพี่ๆครับลองดูถ้าพี่น้องชอบรายการไหนจัดไปครับพี่ๆครับกติกาเดิมกติกาเดียวของทางร้านก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจก่อนครับพี่ๆครับแล้วก็ปิดพักกันไปครับพี่ๆครับปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกาของเรานะครับพี่ๆแล้วก็อย่าลืมนะพี่ๆนะเข้ามาแล้วรบกวนจริงๆครับพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่ๆเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วจะได้ไม่พลาดกันนะครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยครับพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับพี่ๆครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะพี่เนาะเอาแล้ววันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่ๆครับลุยกันเลยดีกว่าน้องๆพี่ๆเนาะไม่เป็นการเสียเวลาครับพี่ๆครับนี่เลยเริ่มต้นรายการแรกเลยดีกว่าครับพี่ๆครับเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับเอาเดี๋ยวนะพี่โอเคประมาณนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเริ่มต้นรายการแรกขอขยับกล้องแล้วลุยกันเลยครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเริ่มต้นรายการที่1ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระเนื้อดินเก่าๆสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับพระนางพญาครับพี่ๆครับนี่เนื้อหาจัดจ้านมากๆครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้เนาะพี่เนาะพระเนื้อดินเก่าๆครับพี่ๆครับแบบนี้นี่โอ้โหดูเนื้อจัดจ้านจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมารายการที่2ครับพี่ๆครับหลวงพ่อโตครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงแบบนี้ครับพี่ๆกรุวัดบางกระทิงพิมพ์สมาธิครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีและน่าใช้ดีนะพี่ๆนะสวยงามและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อโตแบบนี้กรุวัดบางกระทิงครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อโตแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยนะพี่เนาะเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับอย่างนี้เอาไป300บาท รายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆครับรายการที่3พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆนี่อย่างนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ หลวงปู่ทวดเนื้อขาวนะครับพี่ครับเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้วัดปราสาทบุญญาวาสครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสเนื้อออกโทนขาวแบบนี้สวยๆเก่าๆครับพี่ๆครับสวยๆเก่าๆคลาสสิกดีเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยครับพี่ๆเลี่ยมพลาสติกให้อย่างเรียบร้อยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้พร้อมใช้ขึ้นคอพี่ๆสามารถเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้และองค์นี้สวยกันนะครับพี่ๆครับองค์นี้สวยเลยพี่ๆลองดูหน้าตาติดคมชัดดีครับพี่ๆครับตาเป็นขีดนะพี่น้องจมูกเป็นสันมีปากมีหูแบบนี้ครับพี่ๆลองดูตาหูจมูกปากครบถ้วนแบบนี้สวยงามดีเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่4พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ครับพระสมเด็จปกโพแบบนี้ครับพี่ๆพระสมเด็จปกโพเนื้อหาแบบหนึบหนึบแน่นๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆมีก้อนมวลสารให้เราได้เห็นนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระสมเด็จปกโพเนื้อจัดจ้านดีครับพี่ๆเนื้อจัดจ้านดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่หน้าหลังสวยงามดีครับพี่ๆครับหน้าหลังสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอา300 บาทมีตลับให้1ใบนะครับพี่ครับตลับให้1ใบแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่5ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับขุดสะใหญ่แบบนี้ครับพี่ๆขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วแบบนี้เราชอบไหมครับพี่ๆเนื้อแบบนี้จัดจ้านจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ๆขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลี่ยมกันน้ำมาแบบนี้ด้วยพี่เนาะเลี่ยมกันน้ำมาแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆได้ความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับขุดสะใหญ่แบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่6ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อปานนี่ครับพี่ๆครับนี่พิมพ์ขี่คุดแบบนี้โดยพี่น้องพี่ๆเนาะพิมพ์ขี่คุดแบบนี้ครับพี่ๆครับผิวพรรณบ้านๆเดิมๆครับพี่ๆมีรอยลั่นๆนิดหนึ่งครับพี่ครับมีรอยลั่นๆนิดหนึ่งครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเนี่ยเนื้อค่อนข้างแก่งครับพี่ครับเนื้อค่อนข้างแก่งครับพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆตัวอักขระตัวยันสวยงามและคมชัดลึกดีครับพี่ๆครับมะอาอุอุแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีและพี่ลองดูเนี่ยนี่อุดมวลสารเต็มๆครับพี่ครับอุดมวลสารเต็มๆครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆองค์นี้จะต้องบอกว่าเก่าเก็บนะพี่เนาะแทบไม่ดูแทบดูว่าไม่ผ่านการใช้งานมาเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับผิวพรรณบ้านๆเดิมๆหิ้งๆแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่7พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่พระรอดครับพี่ครับพระรอดลำพูนแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เนื้อดินเก่าๆสวยงามดีพระรอดลำพูนองค์เล็กๆแต่ผมบอกได้เลยว่าเล็กแต่มีความน่ารักและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยนะพี่นะสวยงามดีนะครับพี่ๆแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับนี่องค์เล็กๆแต่ผมบอกได้เลยว่ามีเสน่ห์แล้วก็สวยมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วน่าใช้จริงๆพี่ๆเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่ดูพี่ๆก้อนกรวดเห็นไหมครับพี่ครับนี่ก้อนกรวดเบ็ดบัลเลอร์แบบนี้เลยครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เอา300 บาท แค่ค่าเลี่ยมเข้าไปแล้ว100ครับพี่ๆครับแบบนี้เอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่8ครับพี่ๆเหรียญนี้เลยครับพี่ๆครับนี่หลวงปู่ดูครับพี่ๆครับเหรียญอันตรยาปิครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อพรหมปัญโยหรือว่าหลวงปู่ดูวัดสแกนนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้กระไหลทองนะครับพี่ครับกระไหลทองสวยงามดีเหรียญยืนอันตรยาปิแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่สวยงามดีวัดสแกพระนครศรีอยุธยาปี2526แบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีกระไหลทองแบบนี้เลยพี่ๆกระไหลทองแบบนี้เลยครับพี่ๆครับสวยงามน่าใช้ดีครับพี่ๆนี่ดูตัวตัดแบบนี้ครับพี่ครับดูตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆสวยไหมครับพี่ๆครับนี่นะพี่เนาะแต่หน้าคมชัดดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อพรหมปัญโยหรือว่าหลวงปู่ดูนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับกระไหลทองงามตาจังเลยครับพี่ๆแบบนี้สวยงามและน่าใช้ดีเอา400 บาท เหรียญยืนหรือว่าเหรียญอันตรายปิแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ดูเอา400ครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่9พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่เหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรีฉันทสิริครับพี่ๆครับแบบนี้วัดเขาถ้ำบุญนาคนะพี่น้องอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆเหรียญหน้าแก่แบบนี้เก่าๆสวยงามดีเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆสวยงามดีน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับอาจจะผ่านการสัมผัสอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมน่ารักน่าใช้ดีปี19ตัวหนังสือยังดูสวยงามและคมชัดดีอยู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะรมดำแห้งๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีหลวงปู่ศรีฉันทสิริแบบนี้ครับพี่ๆสวยๆน่าใช้ดีครับพี่ๆครับสวยๆน่าใช้ดีลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบลองดูครับพี่ๆครับเอา400 บาท แบบนี้เอา400ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเอา400 บาทนะพี่นะรายการต่อมารายการที่10ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญอาร์มเหรียญโล่หลวงพ่อโสธรแบบนี้ครับพี่ๆครับลงยาสีเหลืองครับพี่ๆหลวงพ่อโสธรแบบนี้นะพี่น้องลงยาสีเหลืองครับพี่ๆครับ ผมดูว่าน่าจะเป็นอัลปาก้านะพี่นะอัลปาก้าลงยาสีเหลืองแบบนี้ครับพี่ครับวัดโสธรวรารามวรวิหารแบบนี้ครับพี่ครับจังหวัดฉะเชิงเทราพี่ๆปี2509แบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆสวยงามดีลงยาสีเหลืองสดใสแบบนี้เอาพี่ๆ400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเหรียญนพเก้าพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเพราะสุดสวยจริงๆพี่ๆครับนี่เปียกทองกรรมการต่อโค้ดคมๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะพระครูสมุทรธรรมสุนทรหรือว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีรุ่นพิเศษครับพี่ๆครับแบบนี้จะเขียนด้านหลังว่านพเก้าครับพี่ๆตัวยันด้านหลังคมชัดมากๆครับพี่ๆครับลาภผลพูนทวีเนาะพี่เนาะเหรียญนพเก้าสวยจริงๆครับพี่ๆครับเหรียญนี้อยากให้ลองดูครับพี่ๆเปียกทองกรรมการนะครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะต่อโค้ดคมๆครับพี่ๆครับนี่ดูได้เลยพี่ๆในตาคมๆจมูกโด่งๆแบบนี้ครับพี่ๆครับพระครูสมุทรธรรมสุนทรหรือว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้นพี่น้องจังหวัดสมุทรสาครพี่ๆครับพลาสติกค่อนข้างเก่านิดนึงพี่ๆแต่เหรียญนี้สวยงามและคมชัดจริงๆครับพี่ๆครับอยากให้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงามและคมชัดดีพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหยันตะกอคมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเหรียญนพเก้าแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับสุดยอดของความคลาสสิกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญฉลองสมณศักดิ์ครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยพี่เนาะพระครูพิสิทธิ์อัฐการแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยครับพี่ๆลองดูแบบนี้นะพี่เนาะหรือว่าหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆหลวงพ่อพระครูพิสิทธิ์อัฐการแบบนี้นะพี่เนาะเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญฉลอง สมณศักดิ์ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยงามดีเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้สวยมากๆครับพี่ๆครับเก่าเข้มขลังสวยงามดีครับพี่ๆลองดูแบบเนี้ย ทุสนิมะอิสวาสุครับพี่ครับเขียนด้านหลังไว้แบบนี้นะพี่เนาะเป็นคำอ่านแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามเลยครับพี่ๆเก่าเข้มขลังสวยงามดีเหรียญเลื่อนเหรียญฉลองสมณศักดิ์ครับพี่ครับเหรียญฉลองสมณศักดิ์หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันแบบนี้เก่าๆสวยงามดีลองดูแบบนี้เอา400 บาท เลี่ยมเก่าๆเดิมๆคลาสสิกดีเอา400 บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่13พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ครับเหรียญมหาลาภแบบนี้สวยงามไหมครับพี่ๆเนื้อทองแดงผิวไฟแดงๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้สวยงามดีนะครับพี่ๆครับมีความสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ดูตัวตัดนะครับพี่ๆตัวตัดแบบนี้เลยครับพี่ๆครับตัวตัดแบบนี้สวยจริงๆครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เสาห้านะพี่น้องเสาห้าแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญมหาราบระบุไว้อย่างชัดเจนปี2516แบบนี้ครับพี่ๆสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่น้องพี่ๆลองดูโอ้โหดูผิวไฟส้มๆแดงๆแบบนี้ครับพี่ครับผิวไฟส้มๆแดงๆแบบนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเหรียญมหาราบปี16แบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่14ครับพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญนี้น่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระอธิการเหลือที่ระลึกวัดสาวชะโงกแบบนี้ครับพี่ๆครับ2477พี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้น่าจะเป็นทองแดงกระไหลเงินนะพี่เนาะน่าจะเป็นทองแดงกระไหลเงินครับพี่ๆครับแบบนี้โดยลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเข้มขลังดีครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าเข้มขลังดีครับพี่ๆแบบนี้เก่าดีสวยงามดีตัวตัดแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ตัวตัดเหรียญแบบนี้นะครับพี่ครับนี่ตัวตัดเหรียญแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพศ2477แบบนี้ครับพี่ๆครับพระอธิการเหลือที่ระลึกวัดสาวชะโงกแบบนี้เก่าๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่15ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยเหรียญหล่อนะพี่น้องเหรียญหล่อเชื่อมหูในตัวครับเชื่อมหูในตัวแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่มีรอยจานนะครับพี่ๆครับไม่มีรอยจานนะพี่ๆเนาะเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยน้องได้มาบ้านๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับไม่เห็นรอยจานนะพี่นะไม่เห็นรอยจานนะครับพี่ๆแบบนี้เจ้าสัวหลวงปู่บุญเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเป็นเนื้อโลหะผสมออกเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เก่าดีสวยงามดีคลาสสิกดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระกริ่งพุทธซ้อนวัดบวรแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีนะพี่นะเขย่ากิ่งดังดีครับพี่ๆ กริ่งดังฟังชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระกริ่งพุทธซ้อนแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆสวยงามดีนี่เขาตอบไว้ชัดเจนว่าวัดบวรแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วก็อีกหนึ่งที่เอาไว้สังเกตนะพี่น้องจะมีบัวอีกหนึ่งเม็ดจะอยู่ด้านหลังอยู่ตรงนี้ครับพี่ๆครับก็คือของวัดบวรนั่นเองครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆเป็นเนื้อโลหะผสมรมดำครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะพระกริ่งพุทธซ้อนวัดบวรแบบนี้แล้วตอบว่าชัดเจนครับพี่ๆว่าวัดบวรนี่เนาะพี่เนาะแล้วก็มีร่องรอยของการอุดกริ่งครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆกริ่งดังฟังชัดดีวัดบวรนิเวศวิหารแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเหรียญหล่อพระเหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับเหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณไม่ทราบที่แบบนี้เก่าๆสวยงามดีนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามเข้มขลังดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่คลาสสิกดีนะพี่เนาะคลาสสิกดีแบบนี้ครับพี่ๆดูร่องรอยแทงตะไบครับพี่ๆร่องรอยการเก็บตะไบรบคมครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆดูเนาะพี่เนาะแบบนี้คลาสสิกสุดๆครับพี่ๆครับนี่ลบคมแบบนี้ตะไบลบคมครับพี่ๆครับสวยงามดีท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบลองดูเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่18ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับเตารีดหลวงปู่ทวดแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆครับนี่หล่อเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหล่อเตารีดหลวงปู่ทวดด้านหลังจะตอกเป็นคำว่าวัดช้างให้แบบนี้ครับพี่ๆครับต่อคำว่าวัดช้างให้แบบนี้น่าใช้ดีนะครับพี่ๆสวยๆคลาสสิกดีครับพี่ครับหล่อโบราณแบบนี้แล้วพี่ๆลองดูเนี่ยจมูกโด่งปิ๊ดเลยครับพี่ๆลองดูเนี่ยจมูกก็จมูกฝรั่งแบบนี้ครับพี่ๆสวยจริงๆแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องสวยจริงๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีต่อก็วัดช้างให้แบบนี้ครับพี่ครับต่อก็วัดช้างให้แบบนี้ผมไม่มั่นใจว่าปีไหนแต่พี่นะแบบนี้ลองดูพี่ๆเก่าๆสวยดีเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่19พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆรูปหล่อละองค์หลวงปู่ทองวัดราชโยธาแบบนี้ครับพี่ๆครับผมชอบมากๆเลยครับพี่ๆเนื้อหาก็เก่าดีครับพี่ๆครับนี่แล้วระบุชื่อเนาะพี่เนาะหลวงปู่ทองระบุชื่อวัดวัดราชโยธาระบุปี2470ให้ครบเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อหาก็จัดจ้านจัดจ้านจริงครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเนื้อหาค่อนข้างเก่าแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีลองดูโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อโบราณเราจะเจอโลหะที่เป็นรอยเหนอะๆของโลหะรอยเป็นชั้นของโลหะแบบนี้ได้ครับพี่ๆครับแบบนี้นั่นคือหล่อโบราณนั่นคือแบบเรื่องปกติครับพี่ๆแบบนี้ลองดูด้วยเนาะเก่าๆสวยงามดีวัดราชโยธาปี2470แล้วระบุให้ครบครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้หลวงปู่ทองวัดราชโยธารูปหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่หล่อองค์ใหญ่ๆหน่อยนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเอา400 บาท สวยงามดีแบบนี้เอา400นะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องไม่แพงเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่20ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยครับพี่ครับรูปหล่อและองค์หลวงปู่เอี่ยมแบบนี้ครับพี่ๆบ้านๆเดิมๆหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะเขาระบุให้ชัดเจนครับพี่ครับวัดสะพานสูงแบบนี้เก่าๆสวยงามดีบ้านๆหิ้งๆพี่ๆน้องได้มาแบบนี้เอาลงจากหิ้งมาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับต้องบอกว่า เอาลงจากหิ้งมาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เขานอนหิ้งมาแบบนี้ครับพี่ๆครับฝุ่นเกาะเต็มๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องลองดูครับพี่ๆสวยงามดีหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแบบนี้เก่าๆสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆวัดสะพานสูงเนื้อหาโลหะเก่าดีคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบอย่างนี้ครับพี่ๆลองดูเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่21ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่พระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีองค์นี้สวยมากๆครับพี่ๆครับองค์นี้บอกได้เลยว่าเก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเลี่ยมจับขอบเดิมๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเลี่ยมจับขอบเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูนี่ดูความเก่าดูความสวยครับพี่ครับส่องลงไปแล้วเป็นไงครับพี่ๆโดนใจไหมครับพี่ๆครับผมเห็นครั้งแรกแล้วแบบโอ้โหสะดุดตาเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยลองดูได้เลยพี่ๆเก่าจริงๆสวยจริงๆองค์นี้ครับพี่ๆครับอยากให้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีและมีการจับขอบเดิมๆไว้ให้แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆแบบนี้เอา500 บาท แบบนี้เอา500 บาทนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องไม่แพงครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่22ครับพี่ๆครับ22พี่ๆลองดูเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมครับพี่ๆครับหลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับพี่ๆเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมหลวงพ่อนุ่มวัดนางในแบบนี้หล่อเก่าๆหล่อโบราณคลาสสิกดีครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆหล่อโบราณคลาสสิกดีแบบนี้เลยครับพี่ๆหล่อโบราณสวยงามดีหลวงพ่อนุ่มแบบนี้เก่าๆสวยๆเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่23ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆลองดูนี่ชอบกันไหมครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวพี่เนาะหลวงพ่อโสธรพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อโสธรแบบนี้ครับพี่ครับปี2508อุดกริ่งครับพี่ครับพระกริ่งหลวงพ่อโสธรแบบนี้ ไม่รู้พี่ๆได้ยินหรือเปล่านะพี่นะอาจจะไม่ได้ดังมากครับพี่ๆครับแต่ว่าถ้าพี่ๆเป็นคนเขย่าจะรู้สึกได้เลยว่ากริ่งยังเขย่าได้ยังดังอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีคลาสสิกดีครับพี่ๆครับเป็นเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อทองผสมแล้วก็รมดำแบบนี้ครับพี่ๆครับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโสธรปี2508แบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีอุดกริ่งนะครับพี่ครับก้นกลึงแบบนี้สวยดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่24ครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับพระสังกัจจายเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามนะพี่นะเก่ากึกเลยพี่ๆต้องบอกว่าเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆมีรอยจานเนาะพี่เนาะมีรอยจานตัวนะครับพี่แบบนี้พี่ๆลองดูที่ใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่รอยจานตัวนะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีไม่ทราบที่เก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับองค์เล็กๆกำลังน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆดูครับพี่ครับนี่โอ้โหอิ่มเอมใจดีจังครับพี่ครับแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องหน้าตาแบบมีความสุขอิ่มเอมใจแบบนี้ครับพี่ครับต้องบอกว่าสมบูรณ์พูนสุขดีแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระพุทธชินราชครับพี่ครับแบบนี้หลวงพรหมโยธีพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆสวยๆแบบนี้นะพี่น้องหลวงพรหมโยธีปี2493ครับพี่ๆครับแบบนี้โลหะเก่าๆสวยงามดีและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระพุทธชินราชหล่อโบราณองค์เล็กองค์เล็กๆเลยครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวลองเทียบให้ดูครับพี่ๆครับขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตนิดนึงครับพี่ๆนี่เลยพี่ครับเนี่ยเทียบเหรียญ10เป็นยังไงครับพี่ๆครับความสูงใกล้เคียงกับเหรียญ10ครับพี่ครับนะพี่เนาะเลื่อมๆกันนิดหน่อยครับพี่ๆครับเลื่อมๆกันนิดหน่อยแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อมโยธีพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพระบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้ราคาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับราคาแบ่งปันไม่แพงนี่เลยครับพี่ๆครับนี่ หล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ครับหล่อโบราณแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเข้มขลังดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆจอบหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับพี่ครับเป็นจอบใหญ่นะครับพี่ครับพิมพ์จอบใหญ่แบบนี้หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับดูโลหะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่าดีสวยงามดีน่าใช้จริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเหรียญหล่อจอบใหญ่หลวงพ่อเพชรแบบนี้สวยงามดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่อีกหนึ่งรายการที่เขาบอกว่าหายากมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญหล่อสี่เหลี่ยมมีห่วงแบบนี้ครับพี่ๆครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนพี่ๆครับสี่เหลี่ยมเอาไว้แจกกรรมการนะครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีมีรอยจานครับพี่ๆครับมีรอยจานมาแบบนี้เลยครับพี่ๆอย่างนี้จะเจอกับ เหรียญไซยิดนะพี่ๆเนาะแต่ว่าไซยิดก็จะอาจจะมีอีกแถวหนึ่งครับพี่ๆครับอันนี้เขาจะมีรอยจานแค่4ตัวแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเหรียญหล่อแจกกรรมการแบบนี้พิมพ์สี่เหลี่ยมครับพี่ๆครับนี่เอาไว้แจกกรรมการถ้าสามเหลี่ยมแจกแม่ครัวนะเอาพี่ๆเนาะนี่เลยครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีน่าใช้ดีเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนแบบนี้เอาไว้แจกกรรมการสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่หล่อสี่เหลี่ยมสวยดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ครับพระปิดตาไม่ทราบที่แต่ว่าโอ้โหเนื้อหาเขาเก่าจริงๆครับพี่ๆครับอยากให้ลองดูเนื้อหาครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีจริงๆครับพี่ๆอย่างนี้เดี๋ยวพี่เนาะเขาเรียก ยันอุแล้วยันหน้าแข้งหรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าตรงนี้ครับพี่ๆครับมีหล่อไม่เต็มตรงนี้หน่อยหนึ่งนะพี่นะต้องเรียนให้ทราบครับพี่ๆครับมีหล่อไม่เต็มตรงนี้หน่อยหนึ่งครับพี่ๆแต่ชอบโลหะเขาครับพี่ครับชอบโลหะเขาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระปิดตาไม่ทราบที่แต่เขาเก่าจริงๆครับพี่ๆครับเก่าจริงสวยจริงแบบนี้เสียดายทีครับพี่ๆครับน้องพี่น้องเนี่ยหล่อไม่เต็มตรงนี้นิดนึงครับพี่ครับเนี่ยเนื้อหาเขาไม่เต็มตรงนี้นิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่29ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่หนุมานหลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับหนุมานหลวงปู่ทิมแบบนี้หลวงปู่ทิมอิสริโกครับพี่ครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีหนุมานหล่อโบราณและมีการต่อโค้ดครับพี่ครับเห็นไหมครับพี่ๆมีการต่อโค้ดที่ฐานแบบนี้ครับพี่ครับ1ตัวครับพี่ๆสวยงามดีรายละเอียดสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่ารายละเอียดสวยงามและคมชัดดีหนุมานหลวงปู่ทิมแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยๆเลยครับพี่ๆสวยๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้อุด ใต้ฐานกลึงแล้วก็อุดด้วยมวลสารนะพี่ๆเนาะแบบนี้มีผงมวลสารแบบนี้ครับพี่ครับมีอุดด้วยผงมวลสารแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหนุมานหลวงปู่ทิมต่อโค้ดนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะต่อโค้ดเป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปนึงนะพี่นะรูป อะไรนะ เม็ดงาครับเม็ดงาแบบนี้ครับพี่ครับสวยดีครับพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่30ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญหล่อสามเหลี่ยมครับพี่ๆครับเหรียญหล่อสามเหลี่ยมแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับพี่ๆครับมือแปรแบบนี้ครับพี่มือแบหรือมือแปรน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเขาจะมีมือกำแล้วก็มือแปรมือแบนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆรอยตะไบเป็นไงครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูรอยแทงตะไบเนาะพี่เนาะค่อยๆแทงปืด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 อย่างนี้แหละครับพี่ๆครับเก็บคมพี่ครับเก็บคมแบบนี้ครับพี่ๆหล่อโบราณบางทีจะมีเนื้อเกินบ้างจะมีขอบคมๆหรือว่าเป็นเนื้อแตกๆบ้างเนาะพี่เนาะเขาก็เลยต้องมีการเก็บคมแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้เก่าๆงดงามดีเหรียญหล่อสามเหลี่ยมหลวงพ่อเพชรแบบนี้ครับพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่31ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหชอบมากๆเลยพี่ๆเบี้ยเปลือยครับเบี้ยเปลือยแบบนี้แล้วพี่ๆลองดูรอยจานก่อนนี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ๆครับเบี้ยเปลือยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีนะครับพี่ครับสวยงามดีเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้นะครับพี่ๆครับแล้วก็มีการอุดตะกรุด1ดอกครับพี่ครับนี่ใต้ฐานมีการอุดด้วยตะกรุด1ดอกแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ครับเนื้อหาแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆเข้มขลังดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่าๆเข้มขลังดีรอยจานเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆครับรอยจานเต็มๆแบบนี้นะครับพี่ๆลองดูนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่ๆครับนี่ยันเถาะแบบนี้ครับพี่ครับยันเถาะแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆสวยจริงๆครับพี่ครับแบบนี้เอาไป400 บาทขออภัยครับพี่ครับเอา400 บาทรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่32ครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้จะเป็น หลวงปู่ทิมนะพี่ต้นหลวงปู่ทิมครับพิมพ์เสียนโตเป็นเนื้อผงครับเป็นเนื้อผงแบบนี้แล้วก็มีการทาด้วยบอลทองครับพี่ๆน่าจะเป็นผงพายกุมารนั่นแหละครับพี่ๆครับแบบนี้เอามาทำเป็นพระน้องพี่น้องเป็นรูปลักษณะของหลวงปู่ทิมเสียนโตแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีหลวงปู่ทิมเขาระบุไว้อย่างชัดเจนแบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยผงพายกุมารทาด้วยบอลทองแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีปั๊มตาวัดด้านหลังแล้วก็เขียนว่าวัดละหารไร่แบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้เก่าดีสวยงามดีจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยงามมากๆแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆปลาตะเพียนแบบนี้ครับพี่ครับปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อจงครับพี่ครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับพี่ครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่นะองค์นี้ครับพี่ๆเป็นเนื้ออัปปาก้าครับพี่ๆครับน้องได้มาองค์เดียวนะครับพี่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่รู้จะเรียกว่าปลาตะเพียนเงินหรือปลาตะเพียนทองรู้ว่าเป็นปลาตะเพียนหลวงพ่อจงแล้วกันนะครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆได้มาแค่ตัวเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเป็นเนื้ออัปปาก้าสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300 บาท แบบนี้เอา300นะพี่นะลองดูครับพี่ๆครับไม่แพงครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับนี่จะเป็นเขาเรียกอะไรพี่นะคดนะพี่เนาะคดกะลาแบบนี้ครับพี่คดกะลาแกะเป็นพระราหูครับพี่แกะเป็นพระราหู3ด้านแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วก็มีการแกะลวดลายนะพี่ต้องมีการแกะลวดลายแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแล้วด้านในนะครับพี่ๆครับ เขย่าได้นะพี่น้องเขย่าจะรู้สึกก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 ึกจะเหมือนจะมีลูกอะไรอยู่ข้างในแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่แล้วก็ใต้ฐานจะมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่จะมีรอยจานยันอักขระแบบนี้นะพี่น้องเก่าๆสวยงามเข้มขลังดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามเข้มขลังดีแบบนี้อันนี้จะเป็นยันดวงหรือเปล่าพี่ๆน่าจะเป็นยันดวงนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่มีพระราหูมียันดวงแล้วก็มีการแกะลวดลายของลายดอกไม้แบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเอา400 บาท น่าจะเป็นคดกะลาครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องเก่าๆสวยงามคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอา400ครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่35นี่เลยครับพี่ๆครับนี่องค์คตครับองค์คตองค์ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นไม้แกะนะพี่นะไม้แกะแล้วมีการลงรักครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับองค์คตไม้แกะแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบแบบนี้พี่ๆเก่าๆสวยงามดีแล้วมีความน่าใช้ดีเป็นไม้นะครับพี่ๆครับต้องเรียนตามตรงว่าเป็นไม้ครับพี่ๆแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแล้วมีการลงรักครับพี่ๆครับนี่เราพี่เนาะไปเห็นเนื้อไม้เลยครับพี่ครับเห็นเนื้อไม้เลยแล้วก็มีการลงรักบางๆแบบนี้ครับพี่ๆเพื่อรักษาไม้ไว้ครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับองค์คตไม้แกะแบบนี้เก่าดีสวยงามดีเอา400 บาท องค์ใหญ่อยู่นะพี่นะองค์ใหญ่นะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆขออนุญาตเทียบเหรียญ10ให้ดูครับพี่ๆครับนี่ใหญ่จริงๆพี่ๆใหญ่จริงๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสูงกว่าเหรียญ10ประมาณ2เท่าครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา400รายการต่อมารายการที่36รายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงามนะพี่นะล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูก็คือล็อกเก็ตหลวงปู่ดูนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะยันเถาะแล้วก็ยันนะซ่อนหางแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนี่คือยันครูของหลวงปู่ดูเลยครับพี่ๆครับเห็นยันเถาะแล้วเห็นยันนะซ่อนหางแบบนี้นึกถึงพระอาจารย์รูปเดียวหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับล็อกเก็ตด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดแล้วก็หลวงปู่ดูแบบนี้สวยงามเข้มขลังดีครับพี่ๆครับสวยงามเข้มขลังดีพี่ๆกรอบเก่าๆครับพี่ๆครับแบบนี้ได้มาบ้านๆแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา400 บาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเป็นประคำมือนะครับพี่ๆครับเป็นประคำมือเป็นไม้แกะนะพี่เนาะรูปประคำเป็นไม้นะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆแล้วที่สำคัญครับพี่ๆครับนี่โอ้โหตรงปลายครับแบบนี้เป็นพระปิดตาครับพี่ครับเป็นพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีลองดูก่อนเลยครับพี่ๆครับแบบนี้พระปิดตาเนื้อผง จุ่มรักแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีและมีการถักเชือกนะพี่เนาะมีการถักเชือกแบบนี้ครับพี่ๆครับคลาสสิกมากๆเลยครับพี่ๆเก่ากึกเลยครับพี่เป็นแบบนี้พี่ๆบ้านๆเดิมๆฝุ่นเขาเกาะติดแบบนี้เลยครับพี่ๆครับน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆน้องได้มาแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆประคำมือนะครับพี่ประคำข้อมือนะพี่น้องแบบนี้สามารถใส่ขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตนะครับพี่ๆสวมใส่ในข้อมือได้แบบนี้ครับพี่ครับนี่ดูครับพี่ๆสวมใส่เข้าไปในข้อมือได้แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เท่าที่เคยเห็นนะครับพี่ๆเขาก็จะจับหรือว่าจะปล่อยก็ได้ครับพี่ครับแบบนี้นะพี่น้องนี่ครับพี่ครับจะปล่อยก็ได้ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆไม่รู้เห็นหรือเปล่านะพี่น้องแบบนี้นี่เลยอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับขออนุญาตซูมออกก่อนก็ได้ครับพี่ๆน้องพี่น้องนี่ใส่ไว้อย่างนี้ครับพี่เนี่ยใส่ไว้ในข้อมือแบบนี้ครับพี่ครับได้เลยพี่ๆแบบนี้สวยงามดีนะครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆครับประคำมือแบบนี้ครับพี่ครับเป็นชุดประคำมือผมไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงพ่อเลยนะพี่นะแบบนี้แต่ว่า พระที่อยู่นะครับพี่ครับเป็นพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆเห็นไหมครับพี่ๆครับแบบนี้โอ้ยอันนี้น้องซูมออกอยู่พี่ๆขออภัยเดี๋ยวนะซูมเข้าไปก่อนพี่ๆซูมเข้าไปก่อนไม่งั้นจะลงกล้องไม่ได้ครับพี่ๆครับเอาลองดูครับพี่ๆให้ดูพระปิดตาอีกหนึ่งทีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเป็นพระเนื้อผงจุ่มด้วยรักแบบนี้แล้วก็มีการถักเชือกนะพี่เนาะถักเชือกเพื่อเอาไว้ห้อยใช้งานแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีบ้านๆเดิมๆเก่าสุดๆคลาสสิกสุดๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่ลูกประคำแบบนี้ครับพี่ๆครับลูกประคำผมว่าน่าจะเป็นไม้นะพี่เนาะเป็นไม้แกะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆไม้แกะแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับชุดประคำครับพี่ๆครับชุดประคำข้อมือแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป700บาท แบบนี้เอาไป700บาท โอ้โหสัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้คลิป EP 1140 ครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆไม่ต้องเกรงใจเลยบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะครับพี่ๆวันนี้ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องชายคนนี้ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับก็วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมเข้ามาอุดหนุนน้องแล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมานะครับพี่ๆวันนี้ขอบพระคุณจริงๆจากใจจริงๆครับพี่ๆครับแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและยิ่งช่วงสำคัญช่วงนี้ครับพี่ๆครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะพี่เนาะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนครับพี่ๆครับยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับพี่ๆด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีจากน้องชายคนนี้เฮงดีพระบ้านแล้วเรามาเจอกันครับพี่ๆครับทุกๆวันพี่ๆตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้น้องชายคนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ